เรื่องต่อไปนี้อาจจะทำให้ทาสแมวแล้วก็คนที่รักสัตว์เนี่ยค่ะอาจจะต้องตั้งคำถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่มีอดีตครูคนหนึ่งค่ะรับเลี้ยงแมวกว่าสิบตัวสุดท้ายเนี่ยแมวตายหมดเลยนะคะพอเจ้าของแมวทักไปสอบถามกลับบอกนะคะบอกว่าแมวตายแล้วก็เอาไปทิ้งขยะทั้งหมดแล้วก่อนที่จะบล็อกช่องทางการติดต่อทั้งหมดค่ะ รูปถ่ายแมวนับสิบตัวแล้วก็ข้อความแชทสนทนาของอดีตครูที่ทักมาขอแมวไปเลี้ยงถูกนำไปติดเอาไว้ข้างทางค่ะเพื่อเป็นการแสดงออกแล้วก็เรียกร้องให้อดีตครูที่เอาแมวทั้งสิบตัวไปเลี้ยงเนี่ยออกมารับผิดชอบแล้วก็ชี้แจงเรื่องของการตายของแมวทั้งสิบตัว เมื่อวานนี้กลุ่มผู้เลี้ยงแมวในอำเภอสงขลาได้ร้องเรียนถึงองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์ The Hope สงขลาโดยบอกว่าขอให้เข้าไปตรวจสอบค่ะเป็นชายคนหนึ่งเป็นอดีตครูโรงเรียนชื่อดังในเมืองสงขลาติดต่อขอรับแมวจากเจ้าของแมวที่ประกาศหาบ้านเอาแมวไปเลี้ยงกว่าสิบตัวแต่แมวเนี่ยตายหมดอย่างปริศนาเลยนะคะ The Hope สงขลาจึงเดินทางไปพบกับชายคนดังกล่าวที่รับเลี้ยงแมวแล้วก็อ้างว่าแมวที่รับเลี้ยงตายหมดเนื่องจากเป็นแมวเด็กและตนเองขาดประสบการณ์บางตัวก็ป่วยตายส่วนซากแมวนำไปทิ้งขยะทั้งหมดแล้วจึงไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ส่วนที่ตัดสินใจบล็อกเจ้าของแมวหลังจากที่ทักไปสอบถามเรื่องแมวก็อ้างแบบนี้นะคะบอกว่าถูกพูดจาข่มขู่คุกคามบางคนก็โทรมาก่อกวนหลายครั้งจึงตัดสินใจบล็อกช่องทางการติดต่อค่ะ
ไม่มีตัวไหนที่ผมเอามาทดแทนตัวไหน แต่ผมจะบอกรายละเอียดนะครับ คือผมไม่ได้ปล่อยเกะกะครับ แต่ผมถามนะครับ เจ้าของที่ผมไปรับต่อมาเนี่ย คือผมก็ต้องคิดว่ามาอยู่กับผมเนี่ยมันดีกว่า ที่เขารับอยู่ตอนนี้อยู่แล้วเขาอาจจะแมวเยอะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้คิดว่าแมวป่วย แต่พอรับมาแล้วปั๊บในความรู้สึกเราเนี่ย อย่างน้อยแมวไม่ต้องนอนบนเตียงก็ได้ครับ แต่ผมยังไม่ปล่อยเรี่ยราดหรือว่าเป็นแมวจรเหมือนที่ผมไปรับมา ผมก็คืออยากดูแลเขาด้วยใจ แต่ประเด็นก็คือวิวัฒนาการของแมวครับ ตัวเล็กหนึ่งเราต้องปกไฟใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องแล้ว
ไม่ครับจริง ๆ ครับมัน
ไม่ต้องแล้ว
หนึ่งในเจ้าของแมวเปิดเผยนะคะว่าที่ตัดสินใจมอบแมวเด็กอายุสามเดือนให้ไปเลี้ยงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเพราะว่าเห็นชายคนดังกล่าวเนี่ยโปรไฟล์ดีเป็นถึงอดีตครูโรงเรียนชื่อดังแต่หลังจากนั้นไม่นานก็มาแจ้งว่าแมวเนี่ยตายแล้วแต่ที่ทำให้ติดใจก็คือแจ้งสาเหตุว่าแมวตายเพราะอาหารติดคอทั้งๆที่อาหารที่ให้แมวกินเนี่ยก็เป็นอาหารสำหรับแมวเด็กจึงคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้หลังจากนี้จะหารือกันในกลุ่มผู้เสียหายแล้วก็จะรวมตัวกันไปแจ้งความดำเนินคดีต่อไปค่ะ
สุขภาพแข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยพี่
ตรวจไปไม่เป็นไรหรอก
ใช่เพราะว่าน้องก็จับอาบน้ำหยดเห็บหมัดมาให้เรียบร้อย ค่ะ
แล้วตอนที่เขาติดต่อไปเขาติดต่อ
เพราะฉะนั้นตรงจริงๆตอนนี้
ทาง เฟซบุ๊ก อะค่ะทักไป ทักไปว่าสนใจน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะถามย้ำสองสามรอบเลยว่าแมวสุขภาพดีแข็งแรงไหม เราก็บอกว่าแข็งแรงดีค่ะ มันไม่น่าจะช็อกตายอ่ะพี่ อ่า เพราะว่ามัน ก็แมวสี่เดือนสามเดือนจะสี่เดือนแล้วอ่ะ มันต้องโตระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม อืม ของน้องก็อายุเท่าไหร่
สองสองเดือนกว่า
ทีนี้ของน้องพอเอามาให้แล้วหลังจากนั้นเขาน้องติดต่อเขาไม่ได้
อ่า น้องให้ไปตอนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ แล้วก็พอวันที่ช่วงต้นสิงหาทักไปว่าสวัสดีค่ะพี่ น้องแมวเป็นยังไงบ้าง แล้วเขาก็บล็อกไปเลย
ส่วนทางด้านนางสมคิดบุหงาชาติประธานองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์เดอะโฮปสงขลาเปิดเผยนะคะว่าจากการพูดคุยกับอดีตครูที่รับเลี้ยงแมวก็ยืนยันนะคะว่าแมวทั้งสิบตัวที่รับเลี้ยงก่อนหน้านี้ตายหมดแล้วจึงมีการขอความร่วมมือห้ามขอรับเลี้ยงแมวอีกเพราะสะท้อนว่าไม่มีความสามารถในการเลี้ยงสัตว์ ส่วนเรื่องของคดีความหลังจากนี้นะคะก็จะพากลุ่มเจ้าของแมวเข้าไปแจ้งความที่สภ.เมืองสงขลาเพื่อดำเนินคดีเพราะมองว่าพฤติกรรมดังกล่าวอาจเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์มีอัตราโทษจำคุกสองปีปรับ สี่หมื่น บาทซึ่งก็ต้องให้ตำรวจไปสอบสวนรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผู้เสียหายเขาตั้งข้อสังเกตนะคุณผู้ชมบอกว่ากรณีของการรับแมวไปเลี้ยงโดยเฉพาะเป็นแมวเด็กเนี่ยมันอาจจะถ้ามีประสบการณ์อาจจะยากซะหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารับไปเลี้ยงถึงสิบตัวก็น่าจะมีประสบการณ์แล้วหรือเปล่าแต่สุดท้ายสิบตัวตายหมดหลายคนบอกว่านี่มันเป็นปริศนานะครับก็ยังคงต้องให้ตำรวจในการสืบสวนสอบสวนต่อไปด้วยนะครับ